มาสำหรับวันนี้ครับผมจะมาลองนักเตะที่ไม่ค่อยมีคนเล่น ไม่ค่อยมีคนใช้งานนะครับก็คือชาบี้นั่นเองการ์ดใหม่ครับการ์ด ที เอส โอ วี อาร์ เริ่มต้นให้มาที่หนึ่งร้อยแปดนะครับก็ถือว่าเยอะใช้ได้ แล้วก็แต้มเนี่ยแลกแค่หกร้อยห้าสิบแต้มนะถามว่าแพงไหมมันก็อาจจะแพงหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยเล่นเลยตั้งแต่เกมเปิดแล้วก็ไม่ค่อยเจอคนเล่นด้วยผมอยากลองไงก็ขอลองหน่อยละกันสำหรับวันนี้ไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop และก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับผมก็มาขอบคุณก่อนเลยสำหรับคนที่กดไลค์กด subscribe มาอย่างยาวนานนะหรือว่าคนที่คอยติดตามมาโดยตลอดเนี่ยตอนนี้ครับช่องของเรา หนึ่งหมื่น sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็จะแจกรางวัลละกันเป็นการสุ่มแจก Star Pass นะซึ่งนักเตะใน pass นะครับก็คือสตอยคอฟนะครับเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ค่อยมีคนใช้งานแต่ว่าถ้าคุณได้ไปเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็จำเป็นเพราะมันมีแต้มครับมีจิ๊กซอว์มี เอฟ ซี Point ครับสามารถเอาไปเปิดแพ็คได้แล้วก็มีมาเชอีกเยอะแยะมากมายน่าจะคุ้มกับใครหลายๆคนนะครับก็เป็นการตอบแทนนะครับให้กับผู้ติดตามหนึ่งรางวัลนะส่วนกติกาเนี่ยก็คือคอมเมนต์มาว่าอะไรก็ได้ครับแล้วผมจะไปสุ่มในคลิปถัดไปนะครับว่าใครเป็นคนได้รางวัลโอเคก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันต่อมาก็เป็น train เวลมาแล้วครับเป็นเวลสามสิบนะครับ โอ วี อาร์ เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับซึ่งเท่ากับชาบี้อลองโซเลยชื่อเนี่ยก็คล้ายกันใช่ไหมชาบีกับชาบี้ครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองเปรียบเทียบกันว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ใครเก่งกว่านะครับพลังงานเนี่ยของตัวนี้นะชาบีครับให้มาสี่ดาวขึ้นกับท่า skill สี่ดาวครับซึ่งก็ตามมาตรฐานอยู่แล้วส่วนแต้ม skill เนี่ยอัพเป็นตัวทำเกมครับเพราะอะไรเพราะมันจะได้เหมือนกับชาบี้อลองโซครับมันจะได้เทียบกันได้ไงแล้วก็จะมีแต้ม skill เหลือครับอันนี้ผมอัพเป็นการรับรู้มานะเรามาดูคุณสมบัติครับของตัวนี้ชาบีครับให้มาก็มีเหนือชั้นส่งไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยครับก็เลยปานกลางปานกลางก็ดูครบเครื่องนะครับสำหรับพลังแฝงส่วนค่าพลังข้างในเนี่ยเกมรับครับตอนที่ผมยังไม่ได้ train เวลเนี่ยบอกเลยว่าโคตรน้อยนะแต่พอ train เวลแล้วมันก็ดูพอใช้งานได้นะครับการจะขึ้นแบบยืนเนี่ยให้มาที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยแล้วก็การรับรู้ครับ awareness ซึ่งชาบีตัวนี้นะครับมันเป็นนักเตะที่ฉลาดอยู่แล้วเนาะสำหรับตัวจริงครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในเกมเนี่ย เอ ไอ มันจะฉลาดแค่ไหนนะครับในโหมดเมเนแล้วก็เรื่องความว่องไวเนี่ยอันนี้ก็ให้มาเยอะมากใช่ไหมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเลยนะครับซึ่งชาบีตัวนี้เป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงมากน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะผมคิดว่ายังไงก็น่าจะพิวนะแล้วก็การเลี้ยงบอลครับก็เป็นของขึ้นชื่ออยู่แล้วก็เดี๋ยวไปลองกันในเกมนะครับว่าจะครองบอลดีแค่ไหนนะครับสำหรับตัวนี้การส่งบอลครับโอ้โหแน่นอนขึ้นชื่อกว่าการเลี้ยงบอลการครองบอลก็คือการส่งบอลเนี่ยแหละครับค่าพลังอย่างเทพนะครับการส่งใกล้ส่งไกลเนี่ยแตะหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยนะครับส่วนการมองแตะสองร้อยโคตรเยอะเวอร์จัดแล้วก็การเปิดบอลเส้นโค้งฟรีคิกเนี่ยเรื่องลูก set piece ครับรับจบหมดได้อยู่แล้วนะสำหรับชาบีครับส่วนเรื่องที่ผมอึ้งเลยเนี่ยก็คือฝีเท้าครับโอ้โห speed ต้นหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับชาบีตัวจริงผมว่ามันก็ไม่ได้เร็วมากนะแต่ว่าในเกมเนี่ยให้มาก็ถือว่าเยอะจัดๆก็เดี๋ยวเราไปเทียบกันนะครับกับชาบีอลองโซว่า stat เนี่ยมันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับโอเคก็หลักๆเนี่ยที่แตกต่างครับมาดูค่าพลังเลยชาบีครับฝั่งซ้ายเนี่ยความเร็วเอาไปกินนะเร็วกว่าครับส่วนชาบีอลองโซฝั่งขวาเนี่ยเรื่องเกมรับครับกินขาดเลยคนละเรื่องเลยนะครับเรามาดูค่าพลังการส่งบอลครับใครเยอะกว่ากันอุ้ยมันจะเป็นชาบีอลองโซนะฝั่งขวานะครับเยอะกว่านิดหน่อย ส่วนแบบเรื่องการเปิดบอลเส้นโค้งแล้วก็ความว่องไวเนี่ยการควบคุมบอลครับการเล่นบอลชาบีฝั่งซ้ายครับเอาไปกินแบบกินขาดเลยเยอะกว่ามากๆนะเหมือนจะเป็นคนละสไตล์นะครับชาบีลองโซ่เนี่ยเหมือนจะเหมาะกับ box to box มากกว่านะครับเพราะ work rate ก็เป็นสูงๆด้วยส่วนชาบีฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่าเป็นแบบกองกลางตัวรุกเลยอ่ะเน้นเกมรุกอย่างเดียวเลยครับเน้นเคาะบอลครองบอลแล้วก็แทงช่องให้เพื่อนน่าจะประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวเราไปลองกันในโหมด Head to Head นะครับแล้วก็ Manager ด้วยซึ่งแผนเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย สี่ สาม สาม Holding นะครับก็เป็นแผนแบบผมใช้อยู่ตลอดอยู่แล้วแผนนี้ก็ชาบี้นะครับอยู่ตรง ซี เอ็ม ฝั่งขวานะครับไป มาครับดุมเบียเคลียร์บอลครับซาร่าจ่ายมาครับให้กับวอลเกอร์ชาบีอยู่ไหนเนี่ยเปอร์ตีให้มาชาบีครับได้บอลครับแล้วก็สับมาหนึ่งทีครับลงมาได้ครับยังไงชาบีแทงมาก่อนครับให้กับดุมเบียดุมเบียจ่ายมาครับชาบีชาบีอุ้ยโอ้โหพลิกมาสวยจัดแล้วก็นี่ไงตักมาตูเล่ตูเล่จ่ายหนึ่งทียิงดีโอ้โหการทำเกมครับการครองบอลเห็นป่ะมันพลิกทีหายเลยเว้ยวอลเกอร์เฮ้ยคนนี้เข้ามาแต่แบบปีกซ้ายว่ะมาแต่ทางข้างล่างครับตุลาม ไปครับชาบีให้มาครับที่ดุมเบีย ดุมเบียครับดึงรออยู่ให้มาที่ชาบีครับชาบีตอกบอลมาครับยังไงชาบีซีดานเธอมาแล้วก็จ่ายมาครับให้กับดุมเบีย ดุมเบียให้มาที่ซาร่าครับซาร่าซาร่าสับมาครับดูครับมัน work rate ไปกับบันกลางไงมันเลยดูไม่ค่อยเติมครับเนี่ยผมก็เลยต้องจ่ายคืนมา ชาบีโอ้โหโดนแย่งไปเลยครับ ไปครับชาบีแทงบอลมาครับลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านว่ะช่องมันแคบเกินครับ ตอเลสนี่ไงล่ะจะไปไหนแล้วน้องชาบีครับได้บอลไปเดี๋ยวครับทำทางเลยทำทางนี่ไงมาแล้วซาร่า ซาร่าจ่ายเข้าในมาโอ้ชาบีได้บอลอยู่แล้วก็เลนเชงมาหนึ่งทีครับปั่นซ้ายโอ้โหเซฟได้ไงว่ามาร์ติเนสมึงเซฟได้ไงเนี่ยอองลี หมุนมาแล้วก็จ่ายมาครับตูเล่จับแล้วก็ยิงติดชาบียิงไกลติดอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เราโดนทุ่มนะครับตอนนี้ชาบีครับไล่บอลแซะบอลครับแต่ว่าบอลไม่เข้าทางเลยว่ะ เปอร์ตีตูเล่ยังไงโอ้โหอย่าปั่นนะเนโต้เนโต้โอเคครับติดน้ำเมานะครับน้ำเมาจ่ายมาก่อนครับซาร่าคืนมาที่ชาบีครับชาบีแทงมาเลยครับไปเลยยาวๆดุมเบียดุมเบียล็อกมาทีหนึ่งดุมเบียแล้วก็โอ้โหดุมเบียยังไงจ่ายมาครับชาบียิงดีจังหวะเดียวโอ้โหเอ้ยผมยิงไปไหนเลยวะน่า มาต่อครับตอเลสจ่ายมาครับซาร่า ซาร่าให้มาครับที่ชาบี ชาบีครับต่อไข่มาเองครับชาบีชาบีแล้วก็ต่อไข่หนึ่งรอบครับยังไงเจอกับโซคราเตสครับยังคอมบอลอยู่จ่ายมาก่อนได้ไหมได้อยู่ครับมีความเหนียวแน่น วอลเกอร์วอลเกอร์เข้ากลางมาครับตอเลส ให้มาที่เปอร์ตีครับเปอร์ตีแทงมาครับชาบีตักมาครับตอเลสยังไงโอ้โหโดนชนว่ะบอลไม่ถึงครับ ไปครับชาบีเป็นปีกแล้วตอนนี้ตูเล่ให้มาเปอร์ตีแทงต่อมาครับโอ้ยหลุดเฉยหลุดเฉยขอลองยิงธรรมดาโอ้โหเอาว่ะลองยิงธรรมดาครับฉลับนิดหน่อยแต่ว่าเข้าไปได้นะนี่ครับภาพช้าเปอร์ตีแทงมาครับโดนเบียดจากด้านหลังแต่ว่าเป็นนักเตะที่สมดุลเยอะมากไม่ล้มเลยแล้วก็ยิงไปครับติดมือประตูนะแต่ว่าก็เข้าไปได้สวยงามอุ้ยแทงแน่ นี่ไงดักดักเว้ยไม่ได้นี่ไงดักเว้ยไม่ได้โอ้โหบอลไม่เข้าทางเลยอะอะไรอะนี่ไงสวยตุลามให้มาชาบีครับชาบีโอ้โหชาบีเสียบอลครับเจอรามิเลสได้อยู่ตุลาม จ่ายมาก่อนครับออกข้างมาเออซาร่าให้มาครับที่ตอเลส ตอเลสครับ ตอเลสให้มาที่ชาบีครับชาบีแทงมาก่อนครับให้กับซาร่าครับซาร่า ซาร่าจะซีดัน turn มาหนึ่งทีครับแล้วก็จะปั่นครับโอ้โหยังไงตูเล่ได้ฟาวล์ปะเนี่ยโอเคเราได้ฟาวล์นะครับจุดโทษว่าชาบีตรงกลางไปวัดใจเลยตรงกลางมาแน่นอนนี่ไงบอกแล้วว่ามาแน่นอนครับวอลเกอร์เข้ากลางมาก่อนครับให้กับเปอร์ตีเปอร์ตีแทงมาครับชาบี้ชาบี้จ่ายต่อมาครับที่ซาร่าซาร่าม้วนอยู่ครับจะจ่ายแต่ว่าติดนะอย่างได้ทุ่มครับ ทุ่มไกลมาเลยครับชาบีชาบีครับขอลองเอาเปิดผิดจังหวะนะครับแต่ว่ายังหม่งได้เฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยนครับไม่มีอะไร วิชิบหายแล้วผมจ่ายพลาดยังไง ยังไงโยนครับโอ้โหชิบหายแล้วน้ำเมาสไลด์ไม่ได้วันนี้ผมพลาดเองวิเข้ากลางมาแล้ว จ่ายมาตัดบอลสวย มาครับชาบีต่อไข่มาเองครับชาบี ชาบีแล้วก็จะต่อไข่มาเองครับชาบีขอลอง power shot ครับยิงไกลนี่ขู่ดอนหน้ามึงเซฟได้ไงวะ ฮะลูกยิงจากชาบีเลยนะเว้ย แรงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้เปิดมุมครับชาบีเป็นคนเปิดเปิดไปเลยครับเปิดมาแล้วครับเฟอร์ดินานด์โอ้โห ตอเลสมงสวยโอ้โหไม่เข้ากลางมายิงวะมึงยืนอื่นอะไรอะเพื่อน ได้อยู่ ซาร่า ชาบีครับชาบีเปิดมาครับลูกนี้เฟอร์นันโดตอเลสมงครับแต่ว่าโดนฟิมปงแย่งไปได้ นี่ไงสวนอุ๊ยชิบหายแล้วโอ้โหบอลเข้าทางอ่ะ ใจเย็น ใจเย็นน้องโซคราเตสโอ้โห ยังไงยังไงก็โดนไปเสมอว่ะไปครับวอลเกอร์เราอย่าเพิ่งไปถอดใจ เรายังใจสู้อยู่ ไปดีครับเปอร์ตีโอ้เปอร์ตีแรงหมดแล้วว่ะเปอร์ตีโดนลุมด้วยยังไงได้อยู่เอ้ยสวยดิตูเล่ นี่ไงจับมาแต่ว่าโอ้โหพลิกยิงไม่ได้ครับไม่น่าจ่ายเลยว่ะน่ายิงไกล เสียบเอออย่าให้โดนสวนครับก็เสมอไปแล้วกันนะสลับตานี้ครับเรามาต่อกันที่เมเนนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยต้องการชนะนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ชนะอาจจะมีสิทธิ์ล่วงแรงได้นะครับไป มาครับเริ่มเคลียร์บอลซาร่าครับให้มาชาบีครับเห็นผลเยอะแน่ผมว่านะในหมดเมเนเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวที่ครองเกมได้ดีนะเดี๋ยวมาดูกันครับชาบีถ่ายเทบอลมาครับให้กับวอลเกอร์ วอลเกอร์ครับยังไงดึงรอเพื่อนอยู่เติมหน่อยโอ้โหเสียบอลครับแต่ว่าชาบีดักได้ครับสวยงามชาบีครับมาเองแต่ว่าใจติดเพื่อนครับยังได้อยู่เปิดตี มาที่ชาบีโอ้โหชาบีเด่นจัดอะมันได้บอลเยอะมากเปิดมาลูกนี้แล้วก็มุ่งมาอุ้ยโอ้โหเกือบได้ว่ะตูเล่ครับ ตูเล่จ่ายมาชาบีได้บอลอีกแล้วครับแทงมาลูกนี้ตอเลสพลิกมาครับสวยจัดแล้วก็ตะบันเข้าไปดีน้องโอ้โหมึงยิงโคตรช้าง้างเท้าแบบเป็นปีอะยิงช้าได้ขนาดนั้นวะฮะ ตัวตรงนี้ครับจะโดนสวน และกลางรับก็ไม่อยู่นะครับโยเคเลสให้มาที่โอ้โหชิบหายแล้วเขาชิงกันโยเคเลสยิงไกลครับลูกนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ มงมาครับเออชาบีเก็บบอลครับสวยงามมากกองกลางนี่ก็คือเก็บเรียบอยู่เหมือนกันนะสำหรับชาบีครับ คืนมาครับตอเลส ตอเลสให้มา ให้ดีน้องเออสวยโอ้โหเปิดตีนี่ไงสบายสบายครับหลังอย่างรั่วก็ตอนนี้ครึ่งหลังนะครับเรามาเช็คเรตติ้งหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้ชาบีครับ หกจุดสอง นะก็น้อยกว่าเปอร์ตีนะครับเพราะเปอร์ตีเนี่ยมันยิงไปได้ลูกหนึ่งไงมันก็เลยมีคะแนนเยอะกว่านะครับแต่ว่าถ้าดูจากการทำเกมเนี่ยผมว่าชาบีกินขาดเลยนะก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็น ซี เอ็ม อะเนาะ นี่ครับ ชาบีครับเติมเข้ามาแล้วตูเล่ยังไงให้มาที่ชาบีครับจ่ายมาต่อยังไงอุ๊ยได้อยู่ครับซาร่าแต่ว่าเสียฟาวเว้ยเราได้ฟาวครับมา ฟรีคิกไปชาบีขอแม่นๆ ขอแม่นๆเปิดมาครับตรงนี้สวยดินี่ไงจับแล้วก็พลิกโอ้โห อุ้ย เทพเมเนหรือเปล่าตัวนี้ เอาเรื่องจัดกุเลตครับให้เข้ากลางมาแล้วยังไงอุ๊ยโอ้โหดักได้เว้ยโหยังได้อยู่อะอะไรวะเนี่ยบอลไม่เข้าทางผมเลยอะปาร์คจีซองชาบีวิ่งไล่แต่ว่าโอ้โหเกือบโดนยิงสวนดิรออะไรอะ รออะไรอะน้องซาร่า ซาร่ายังไงให้มาก่อนที่ตอเลส มึงให้มาก่อนได้ไหมเฮ้ยเราทีมบาซ่านะเว้ยเอ้ยมึงอยากครองบอลเยอะไปครับสวยเรามาติกิตาก้าน้อง ตอเลสยังไงหักเข้าในหรือเปล่ายังไงครับโอ้โหมันพามามุมธงว่ะมันถ่วงเวลาครับตอเลสเนี่ยยิงดิพักบอลโอ้โหพักบอลโคตรแย่องลีมึงพักบอลอะไรเนี่ย ได้อยู่ ให้ไปโอ้โหมึงจ่ายบอลกันโคตรช้ามึงจ่ายบอลกันช้าเกินก็จบไปครับสำหรับตานี้นะชนะได้ครับ สองศูนย์ ผมขออีกหนึ่งตาแล้วกันนะครับเพราะว่าเราขาดแค่สามแต้มครับตอนนี้เรามีสิบเจ็ดไงถ้าเราครบยี่สิบแต้มเนี่ยเราจะไป rank champion แล้วครับสำหรับโหมด Manager เอาเรื่องจัดไปเลยครับลุยเลย มาครับตานี้สำคัญมากนะเพราะว่าเราจะไป rank champion กันอุ๊ยตอเลสดักได้ครับตอเลสโอ้โหแต่ว่าตอเลสเสียฟาวอะมาถึงก็ฟาวเลยโดนเปิดครับ เปิดมาลูกนี้ครับยังไงเข้ามือประตูครับไม่มีอะไรครับมาติเนสมันเตะชัวร์ดูดิมันไม่ค่อยคว้างบอลเลยอ่ะมันเป็นอะไรวะในโหมดเมเนเนี่ยประตูแบบออกบอลแย่จัด แย่งได้หรือเปล่าโอ้โหมันเสียฟาวล์แล้วตอเลสมึงก็เสียฟาวล์บ่อยเกินน้องมึงแบบใจเย็นหน่อยดิ โดนเปิดมาครับมงเคลียร์โอ้โหดูมันมงดูมันมงใครวะ หาชื่อแป๊บ ใครวะวอลเกอร์หรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะเรตติ้งเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย ใครวะขอดูหน้าหน่อยดิ วอลเกอร์หรือเปล่าวะเออวอลเกอร์วอลเกอร์ชัวร์ครับมันมงชงแบบนี้ขายทิ้งแม่งเลยชาบีครับจ่ายมา ตูเล่ให้มาเปิดเตียบ ตูเล่ใหม่ ตูเล่ให้มาครับอองลีอองลีจ่ายไปที่ซาร่าครับชาบีเติมแล้วชาบีมาแล้วก็แทงมาครับที่วอลเกอร์มึงแก้ตัวเลยเปิดมาแบบสวยๆวอลเกอร์ เออโอ้โหเปิดมาอย่างนี้มงได้ไหมไม่ได้วะแม่งเอ้ยน่าขายจริงๆเฮ้ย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 แปลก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 แทงมาโอ้โหหลุด อะไรวะ จะไปแชมเปี้ยนน้องมึงเล่นกันดีๆหน่อยเคลียร์มาครับครึ่งหลังแล้วนะครับตอนนี้โดนนำสองลูกครับมาดูเรตติ้งโอ้โหแต่ละคนตอเลสนี่คือแย่จัดครับเอาดุมเบียเลยดีกว่าดุมเบียมาเป็น super sub ครับแก้เกมโอ้โหชาบี้จ่ายบอลครับเมื่อกี้เห็นปะมันจ่ายไม่ดีครับแต่ว่าดักได้ครับสวยงามอย่าแย่งบอลกันเออไปโอ้โหดูมาแทงหน้าแบบตบกระบาลสักทีหนึ่งองลีมึงแทงอะไรของมึงเนี่ยนัดนี้สำคัญนะเว้ย big match อะ big match เปอร์ติสวย ไปครับ เออซาร่าสวยมาเร็วโอ้โหนิดเดียวลิซาเดซูออกไปเลยตอเลสมึงอะออกไปเลยเอาดุมเบียมาครับตอเลสเล่นแย่จัดครับตานี้มันเสียฟาวบ่อยอะมันหัวร้อนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซาร่า ซาร่ามาเองครับ ซาร่ายังไงคืนชาบีไปไหมเปิดมาครับอองลีมงได้มงได้สวยโอ้โหมันรับได้ไงวะมงเบาเกินไปอะเปอร์ตีให้มาครับดุมเบียคืนมาก่อนที่ชาบีไหมแล้วมันก็วิ่งทำทางไปเออทำทางไปดิน้องชาบีรอแทงชาบียังไงชาบีชาบี เข้ากลางมาชาบีเออดุมเบียจ่ายมาโอ้โหดุมเบียสวยจัดองลีนี่ไง มาดิดุมเบียเว้ยเราขาดแค่ลูกเดียวนะครับตอนนี้เพื่อตีเสมอนะแต่ว่าความหวังแบบลิบลีอยู่เหมือนกันเราต้องชนะนะครับเพื่อขึ้น rank แชมเปี้ยนนะแต่ดูทรงเนี่ยยังได้อยู่ว่ะยังไม่ถอดใจเว้ยชาบีไป เออแทงมาขออีกสักลูกไปสักลูกหนึ่งอย่างน้อยอย่างน้อยขอเสมออะ ไปดุมเบีย นี่โอ้โหโดนมันยิงไกลอุ้ยโอ้โหนึกว่าเข้าตูเล่บี้เลยน้องบี้เลยโอ้โหก็แพ้ไปครับตานี้นะอดขึ้นแชมเปี้ยนครับเซ็งเลยโอเคก็หลังจากที่ไปเล่นมาแล้วครับทาง Head to Head แล้วก็เมเนนะก็บอกได้เลยว่าตัวมันก็เก่งจริงนะอยากให้เปิดใจอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าแต้มเนี่ยมันแลกแพงไปหน่อยหกร้อยห้าสิบแต้มครับพ่อมึงทำไมมันแพงขนาดนี้มันไม่ได้แบบคุ้มค่ากับแต้มสักเท่าไหร่นะครับซึ่งชาบี้อลองโซเนี่ยที่ผมเอามาเปรียบเทียบนะครับตอนต้นคลิปตัวนั้นแลกแค่ห้าร้อยแต้มนะผมว่าไปแลกตัวนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันแพงไปซะหน่อยนะครับแต่ถ้าถามว่าเก่งไหมใน Manager นะครับมันจ่ายบอลแล้วก็วิ่งเชื่อมเกมโหดมากนะครับส่วน Head to Head เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่คือมันเป็นนักเตะที่แบบต้องใจรักอะ่ะคือคุณต้องชอบชาบีครับคุณถึงจะเล่นสนุกนะเรามาเริ่มกันที่ในโหมด Head to Head ก่อนละกันนะครับตัวนี้ใน Head to Head ครับการเล่นบอลแน่นอนครับบอลโคตรติดเท้าเลยคือคุณไม่ต้องเล่นท่าเลยนะท่าเนี่ยที่ผมแนะนำครับให้เล่นนะครับก็คือซีดาน turn แล้วก็ lane change นะครับพวกแบบสับขาหลอกต่อใครเนี่ยพอใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้พุ่งครับแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นกองกลางแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกดเล่นท่าเลยก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้เล่นแค่อนาล็อกครับมือซ้ายเลี้ยงไปเลี้ยงมาครับก็สามารถหลบได้แล้วส่วนการส่งบอลครับอันนี้เทพเลยไม่ว่าจะในโหมด Head to Head และก็เมเนนะมันจ่ายดีมากคือตอนที่เราเล่นนะครับชาบีตัวนี้จะจ่ายได้ดีกว่าที่เรากดนะครับบางทีเนี่ยเรากดเบาไปกดแรงไปครับแต่ว่าเหมือนเป็น เอ ไอ ของนักเตะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่มันช่วยให้เราเนี่ยส่งบอลได้ดีขึ้นแม่นขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งเชื่อมเกมได้ดีมากนะครับส่วนเรื่องการยิงครับผมแนะนำยิงปั่นกับยิง power shot เป็นหลักแล้วกันนะครับพวกการยิงธรรมดาเนี่ยมันยิงได้แค่ครึ่งแรกครับพอครึ่งหลังเนี่ยแรงเริ่มหมดแล้วหลอดเริ่มส้มแล้วนะครับมันยิงไม่ได้เรื่องเลยแล้วก็ความเร็วครับฝีเท้า speed ต้นเนี่ยให้มาเยอะมากเลยใช่ไหมไปเล่นจริงครับมัน sprint ตัวได้เร็วมากแล้วก็ speed ปลายเนี่ยไม่ค่อยแผ่วนะครับเป็นกองกลางที่วิ่งได้เร็วโคตรๆตรงตามค่าพลังเลยครับเวลาจังหวะที่เราเติมเกมมันวิ่งเติมขึ้นมาได้เร็วมากไม่อึดอัดยืดยาดเหมือนกองกลางตัวอื่นๆนะครับตัวโดยรวมเลยใน head to head นะ ผมว่าที่คนไม่ค่อยเล่นกันเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวที่ครบเครื่องมากกว่าครับ อย่างแรกเลยครับก็คือมันตัวเตี้ยเนาะ คือมันจ่ายบอลได้เทพจริงแหละ ทั้งเมเนแล้วก็ head to head ครับ ตัวตัวอื่นมันมีทั้งความแข็ง มีทั้งการตั้งรับที่ดีกว่า แล้วก็มีการจบสกอร์ที่ดีกว่านะครับ คือมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ครับ คนก็เลยไม่เลือกใช้กันสำหรับชาบี้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในเมเนผมว่าเป็นนักเตะที่เก่งเลยนะครับ เป็นกองกลางที่เชื่อมเกมดีมาก คือมันจะไม่วิ่งเติมสุดแบบใน head to head นะครับ เพราะว่าใน head to head เนี่ยมันวิ่งเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษเลยใช่ไหม ซึ่งในเมเนครับ มันจะเป็นตัวแบบคอยสวิตช์บอลครับ จากซ้ายไปขวา คอยเปิดบอลข้ามหัว คอยเตะลูก set piece ก็คือห้องเครื่องที่เก่งเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหากองกลางที่จ่ายคมๆเนี่ย เน้นการสร้างสรรค์เกมการจ่ายบอลเป็นหลักเนี่ย แนะนำครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ ใครที่เล่นแล้วครับ ก็สามารถมาแชร์กันได้ครับ ใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็สำหรับใครที่ชอบใจเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ครับ แล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างครับ ก็คือกิจกรรมนะครับ แค่คุณคอมเมนต์ ก็สามารถลุ้นรับ Star Pass ไปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ